คำต่อไปนะฮะก็คือ METER ที่เป็นมาตรวัดใช่ไหมนะฮะ now แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเซนติหรือกิโลใช่ไหมบ้านเราจะชอบเสียงอะไรครับเซนติ
เมตร
เซนติเมตรหรือกิโล
เมตร
เมตรใช่ไหมคะ so วันนี้นะคะปัญหาคือพอเราไปคุยกับฝรั่งก็เซนติเมตรใช่ไหมฮะหรือเซนติเมตรใช่ไหมเนี่ยนะครับแต่จะบอกครับว่ามันจะมีมนอันนี้จะเป็นมนเขียวเหลืองนั่นเองครับเฮ้ยวันนี้แบบไม่พอใจอ่ะอะไรวะนั่งแท็กซี่แท็กซี่แม่งไม่ยอมกด
Meter.
แท็กซี่แม่งไม่ยอมกดมิเตอร์ <laughs> หนูคุยกับเพื่อนอย่างนี้เหรอฮะนะครับ
พอดี มันติดสำเนียง
อ๋อผมเข้าใจแล้วเขาไม่ใช่101อันนี้คือ LA นะลอสแอนเจลิสนะฮะตัวจริงนะฮะนั่นนะครับถ้าเป็นคนไทยแล้วเป็นอะไรแท็กซี่ไม่กด
มิเตอร์
และถ้าใครขับแท็กซี่แล้วกดมิเตอร์ทุกครั้งก็ไม่ต้องดราม่ากับผมนะครับแต่พวกเราก็เจอกันบ้างนะฮะดังนั้นนะครับก็คือมิเตอร์ตัวนั้นก็ต้องเป็นเซนติ
Meter Meter.
ดูเห็นไหมคุณเป็นพยานจิตใต้สำนึกนางเห็นไหมแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์นะครับดังนั้นอะไรแท็กซี่มิเตอร์เซนติเมตรอ้าวเห็นไหมล่ะฮะนี่ไงเห็นไหมเซนติอะไร
Meter.
เซนติเมตรใช่ไหมแล้วต้องเป็นกิโล
Meter.
เมตรดีมากเลยเห็นไหมฮะ